กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดต้นเทียนเด้อครับเด้อ มหาพญาเทียน ติดพิมพ์วัดศรีประดู่ครับ นี่ครับ ช่างเพิ่นก็กำลังติดพิมพ์อยู่ครับ ตอนนี้ก็เกือบแล้วแล้วครับ เพิ่นว่าได้ 70 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ประมาณนี้ละครับ สวยงามครับ อลังการงานสร้าง โอ้ ตาออนซอนคือหยังนี่ครับ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานี่เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดอุบลครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยล่ะครับ นี่นะครับ เบิ่งฝีมือของช่างเพิ่นครับ โอ้ย กว่าเพิ่นสิเฮ็ดมาได้ส่ำนี้ครับ บ่แม่นง่ายๆเด้อครับ อยากให้มาเห็นของจริงครับ นี่ขนาดเฮ็ดบ่ทันได้แล้วนะครับ ยังสวยงามคักปานนี้ มีความละเอียดอ่อน สวยงามครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ครับ ประกอบลวดลายที่เอาไปแปะใส่นะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวมาเบิ่งเด้อครับ มาชมต้นเทียนสวยๆงามๆครับ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเด้อพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานีเฮายินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ สวยงามอีหลีครับ พู้นน่ะ โอ้ย ฝีมือเพิ่นบ่ธรรมดาเด้อครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปถ่ายวัดอื่นมาให้เบิ่งนำเด้อครับเด้อ